สวัสดีค่ะ เซลเตยจากบริษัทเอกดำรงแมชชีนทูล วันนี้เตยจะมาแนะนำสินค้านะคะ เป็นตัวแคมจับเหล็กนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำมีทั้งหมด สอง ตัวนะคะ สอง แบบก็จะคือจับแบบแนวดิ่ง แล้วก็จับแบบแนวนอนนะคะ การใช้งานมีดังนี้นะคะ ตัวจับแนวดิ่งนะคะ คือสามารถใช้งานจับเหล็กยกสูงในแนวดิ่งนะคะ ซึ่งของเราจะมีตัวล็อกให้นะคะ มั่นใจแล้วก็ปลอดภัยในการใช้งานนะคะ ส่วนตัวจับเหล็กในแนวนอนนะคะ ตัวนี้จะสามารถจับเหล็กจับแบบ สอง จุดแล้วก็ สี่ จุดเป็นต้นนะคะ ตามหน้างานได้เลยนะคะ จุดเด่นของสินค้า สอง ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสินค้าคุณภาพจากแบรนด์ TOYO นะคะ ซึ่งผลิตจากเหล็กแอลลอยคุณภาพดี สินค้าตัวนี้มีตัวล็อกมาให้ทั้งสองตัวเลยนะคะ ข้อแนะนำในการใช้งานนะคะสองตัวนี้เราไม่ควรที่จะยกเกินน้ำหนักของตัวสินค้านะคะ ทางบริษัทเราจะระบุมาตามขนาดการใช้งานอยู่นะคะ สินค้ามีขนาดให้เลือกตั้งแต่ หนึ่ง ตันถึง ห้า ตันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของงานได้เลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าก็สามารถติดต่อทางบริษัทเอกดำรงแมชชีนทูลหรือลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้เตยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ